ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าโควิดเนาะพี่น้องโควิดกำลังระบาดเนาะ,ะว่าจะอยู่จังหวัดใดเนาะตอนนี้ก็คือแบบระบาดไปได้จังหวัดนะพี่น้องซึ่งตอนนี้นะกุ้งกาอยู่ที่จังหวัดชลนบุรีเนาะพี่น้องกุ้งกาเม่ค่อยได้ไปใส่เลยเนาะเพราะว่ามันไปใส่มันกระย่างเนาะพี่น้องซึ่งตอนนี้เนาะส้ะนบุรีเองก็เป็นเขตครบคุมเนาะแบบครอบคุมจงสุดเป็นเป็นสีแดงนี่เนาะพี่น้อง สบายดีก็บสบายดี ί, สวัสดีเนาะพ่อแมนะ่พี่น้องท่านเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่สองของสาวกุ้งปากเซนั่นเองเนาะพี่น้องอ่ามินี้เนาะกุ้งกะจะมาเฮ็ดคลิปวอลกับเมย์นั่นเองเนาะเนื่องจากว่ากุ้งกะบริวอลกับเมย์ร้ายมือเนาะและที่นี่กะเมื่อวานนี้ก็คืออ่ากุ้งงานโทษเมื่อบ่านเนาะที่นี่กะโทษคือแบบบุคุไปอย่างเนาะเมื่อวานนี้โทษกุ้งโทษโทษปฏิท ก่อนอันนี้แม่กันโทรมาเนาะเพราะว่ากุ้งอันอาบน้ําอยู่แล้ทีนีกุ้งก็ได้บ่ได้รับ้ายเพิ่นเนาะทีนี้กุ้งก็ได้เติมเงินแล้วก็อ่ว่าสิโทรหาเพิ่นแน่ๆเนาะแต่ทีนี้ก็เมื่อวานี้กุ้งก็โทรตังได้ใจเนาะเพิ่นก็ได้บ่รักุ้งก็ได้บ่โทรเนาะมื้อนี้กุ้งกจะมาโทรเนาะแล้วก็จะมาอัดคลิปเนาะแต่กุ้งก็สิบ่บอกแม่เนาะแล้วก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งไว้ฟังนํากันเนาะว่าเวลากุ้งบอกกับแม่นั่นบอกอ่าสเนียงด้วเสียง าภาษาเล่าวริงอนี้นะว่าเวลากรุงก็แมมันออกอเสียงนี่อไรนั่นเองเนาะพี่น้องเดี๋ยวข้าวมาฟังกันในนาอพี่น้องนาอซึ่งกุุงนั้นเติมเงินมา,อาดอยหนึ่งเนาะเพื่อจะโทรหาเมนเนเียน,นั่นเองแต่เมื่อว่าในกุุงเงินโทรไปต่างใดาสายแต่ว่าโทรจัางไดก็โทรบ่ด้เนาะ เห็น <maal> ยังงยัวทำไปข้าวขาว้าวยังเมื่อวานนี่มื่อวานวานี่คอยโทรมอหาเจ้าตึงทะายสายคือนบไดดอเมื่อวานนี่ดิ โทษตังซิบเก่า <Okay. S 1> ซิบเก่าส้ายโทษจรงไนกไระทูอะไรติดแต่เกิดขึ้นบริเวณหับ <'m> เออมึงขึ้นนี่แหละ <'m> คอยโทษกระดังไม่กระดังอยู่แต่ว่าแต่ขึ้นบริเวณหับสะ่ะ นั่กใครธรรมดาเนี่ยค่ะว่าใครเนรแล้วอ่ะไขรธรรมดาเนี่ยไม่มียังโดกินอะไวเขาได้อฮะบเกงประดุกประดุกมาใสย จังไงน,นะโควิดทางบวานเอาเป็นไงอ่ะาทางหวา,หววาวนเอาโบมีอยู่ดาวนะมีอยู่แต่ก็มันกับ่บเ้นะคนะแตามที่่อยบิงข้าวนะมันก็มันกับโบนาคุณวอาเขากับปงกันดียังส่วนบบดี้วะ เสอร์รี่แกกันักเตะคนนี้เอียังเกาะจังหวส่นี่จังหวะ่วนี่มัเป็นหะไรสิไรแตหวานนักตอนนี้มันกกตอนนี้กก มันเป็นเขตควบคู่นะนะแบบว่ามันเป็นเขตสีแดงแต่ว e! ่ามีคนติดเชื้อเนี่ยแต่ว่าแถวข่อยยูมันก็ไม่ยังหรอว่าข่อยบวรจะไปสิได้น่ะเขตตะงาห์นบองเวรจะไปทางไหนแต่กูชิโล่เก่งท้าเวรวาจะเกิดข่อยติดโควิดแตสเซจะได้แม่จังหวะเนี้ย ก็อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละก็บุกค่อยๆเสด็จไปทางใดดอกเพราะว่าก็ไปใส่มันกระยาเนาะแบบยาเนี่ยยันติดเล้<า>โอ้ยพี่จนพาพี๊ดป่าเนาะพี่จนสิหายใจหัวออกอะยังก็ กูบบไปไซน์แ,แต่ว่าหลุดขาแล้วเขามาหาไ <laughs> ม่บอกแม่ควายเห็นกูไปทางไรโดอกูไปติดเสื้อมาจากข่อยเแต่ว่าหลุดขาเนี่ยเขาแบบมันเป็นฐานที่ว่าแบบน้นมันเกิดซิมีลูกขาเขามาตลอดเก่าเราผู้หูแลยเนาะเนะี่ยสมมุิว่ากัติดโควิดเจะเอะไรแม่เจ้าไอซิกินน้ำขอ่อยวะเจ้าไอซิกิน,น้ำข่อยเด้อ อิบโกะว้ไ่ก็บอกเริออต่ติดก็ไฟกอบ่อยไฟกับวอยติดนะเนาะแต่กัมันกับมันเคยอยู่ในเขตโซนบ่ดีเนาะกบูหูเลยเนาะคอ,อยมานนอยาดนกติดคอ,อยหยาะเจ้าเนะ้คิดน้ำข่อย ก็่ต้องคิดน้ามัเนาะมันต้อง่วงหรอคอยกันเยได้วอะไรคือเกาอเนียอ้วแอีกย่างก็หายบอว่ามันกระยาเนาะกด็ักหูเนาะคอยกูไปทางใด้ก็มันกระหู้เนาะไพ่สีหูเนาะมือนี้มันกระตีดเนาะ กระตามข้าวก็จะวา่าแน่นาะเด็กก็ห่วยขั้นติดมากกับโบจ,กกนนะจั๊าากแน่นอนไพ่สีอยากติดเนาะเพราะว่าไพ่กับโบอยากติดแล้วเนาะมันกล่ะให้จะได้โด่มันบริบบอกวนติมันจะติดกันลนะเจ้าก็ต้องคิดต้องคอยรอกงี้บอกอุย้ยหลังจะได้เอ็ดเปืี่ยนตลอด <laughs> เอ็ดเปืี่ยนตลอดอีย่าก็ กวนกระด่างอยู่มาเดะผ่าปิดปากกับปิดจนสิหายใจบ่ออกล่จะจะเอาสัมดีมาอุดหูไว้ล่ะฮะไอดูสายเจอเดะล่ะมันกำลังไปทางใดดอกมี่ยังดอกแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจังหวัด ข่อยูมันกับเป็นเขตสีแดงอะนะมันเขตวแบบนติดแบบต่อนเนืองนะเขตก็คุ่มก็ตามที่ข่าวนอกกับโอหูน่ะแต่บอกแถวหนึ่งกับโบมี่ดลอนะแถวพืภอแถวข่อยูมันกับโบมี่เลยะแต่กับโอหูด้วเนาะไพสิีหูมันจะติดกับมันกับบอกตีอันถามว่าไพอยากติดว่าไพกับสิบโอยากติดนะเนาะแต่กับโอหูด้วยกันแล้วปงกั้นเด็ดคิดน้าอ่ะสบวะ ต้องคิดน่ำดอกนี่บอกนั่นไอ้ไปทางไาหในมะห้มันค่เนียแล้วว่ะบ่ะมันค่ายเนียแล้วมันบ่ะ เดี๋ยวนี้อ่านบอยู่ที่ดูจังหวัดส่วนนีมน,ม,นมันมีหาจังหวัดในะที่เขาแบบเอที่เขาหาแบบว่าเวลาออกจะนอกสถทานทีต้องคอไวอนุญาตออกจากสถานที่ยังนี่แบบี่ยเพราะมันมันแบบว่ามันติดแบบกับ่าขนาดบรรณาธิการมันกับแบบเป็นเขตที่ว่าต้องควบคุมเหมือนบริหารมณฑลนะอีกสั่งประมาณนี้นะอันไหนก็แล้ก็จังหวัดระยองเนี่ยระยองก็มีฮะ ยังเขาบอกว่ามัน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 มีอาการนะเขาว่ามันเอยมาหลบสองมันมันอาการมันออกอาการมันหน่อยนะแบบมันจิแบบออกอาการสาสินะมันกระสิไข่แล้วกันมีนำมูกแล้วก็มีททยทายเดียวทายเป็นหนามีสังประมาณนี้นะแล้วก็แบบยังก็หายใจยากอะไรประมาณนี้โรคโควิน่จมันประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันจะไปทำแบบว่าโรคหัวมันจะไปทำได้ปอดอีสังคมานีนะแม่แต่ว่ามันจะออกอาการยากันะแบบว่าแต่สมมติว่าอ,อย่างก่อน,นแต่ว่าข้าวที่ว่าที่ข่อยฟังบึงกะที่ว่าเสียชีวิตก็จะเป็นก็จะแบบอายุได้น่ะคนแก่น,น่ะมีดกเบาหวานไม่ดกอีสังแบบดกดกชวนตัวแน่น่ะดกแบบพยาธในตัวแน,น่น่ะถ้อมันเกิดสินักแบบว่าไม่ดก ครูกันไปสินะแต่ว่ามันกะเขาเย็ดมันกะเซอีช่างว่าเขาบอกว่ามันกะจะเกี่ยวกับปอนนี่แหละมันกะจะเอาไปทำลายปอนเท่านี่ยเมื่อวานก็บม่ได้ป่านี่ปีใหม่สิในเมื่อว่าเม่ฮะมะจังไรขวี่ดก็ตีสพี่จะเอาไปตีสุบ้านพี่สิ ขักแล้วติดอยู่าออกเจ้าเงินกับโบมีมาแล้วกับกกับล่าวกับเขามาประเทศไทยเมื่อไหร่กับได้เขามาได้อย่า ก็ว่าง,งแคร์มาเลยโอ้ยบ้านเมื่ออันสิเมื่อปีใหม่ว่าโควิดส่วนก่อนปีใหม่นอกก่อนสิ้นปีแบบโอ้ยพอดีเลยปีนี้ว่ามีโควิดในเมื่อเราแบบโอ้ยสบายพอหลังปีใหม่มาว่าโควิดมาเฮงนักกลัวเก่าวันนี้สิ้นเมื่ออายุวันันนี้เอาวะสิ้นเมื่ออายุวันนี้ฮะไม่บ่กเดินหยันพักรยาหนะนาะ กินหอด้วยวะแม่จะจะกินหอดใครวะกินหอดเราเคยยังยินบอกว่ากินหอดจะถืออ่ะ ิดมันก็บประเด็เป็นทายานขนาดนั้นหรอ,อ,อกอุ้ยข่าวจะก็เจ้าเจ้ายังฟังได้ตีเออกับเบิ้งตัวเองอยู่นั่นเองกับผู้นะาะวัสิตีด้วบตีนเนาะ แบบมันก็บ,บ่ค่อยสบายมั้งแบบ,บมันเป็นที่หนึ่งก็คือเวลาค่อยเป็นแค่แหะเอาไาปสามอยานจะ่าใคแเนี่ไรไมฮะจะหุ้นแต่ใส่ก็จะค่อยบปิดต่ว่าค่อยไข เศ้าเลี้ยวเศร้าเลี้ยวโอ้ยคอยแห้งตอนคอยแหงเป็นก้นปุ๋ยตอนนี้เศร้าแล้วทั้งไข่ทั้งขี้มูทั้งจิ๊บโค้อตอนนี้เศร้าเลยแ้่ไหนก็คิดยากสิโมได้ก,ก,าาดกวนนะ เอาถ้าเป็นโควิดมันก็บรอดนะเนาะเป็นขนาดมันก็ขึ้นอาการมันมันมันแมนสิว่าเป็นโควิดมันจะเป็นคือไข้ธรรมดาดิเป็นโควิดนี่มันแบบว่าอีจังว่ามันคือมันเป็นนักมันจะขึ้นปอมมันจะไปไหวโดนนะจะเข้าบางหักซรายจังหมดมันโมเมนโตแต่แมนโควิดกันก็เป็นแะเริงน่อเนาะจะเศร้าละเศร้าแล้ว สองอาทิตย์มั sì, Por, ้งวยไ้อยู่ไลมืออยู่สองสามอาทิตย์เป็นตะโดนเนี่ยเขาไ้บอกจาเป็นตังแต่ตังแต่ไปท้อนฟันมาวันทีสิบหาเดือนท่านว่าเนาะพอล้งจากหนันก็มันอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์พอหายหายจากการเจ็บเข่ะเข่าเดี๋ยวเขาไปท้อนน่ะฟันขุดไว้จังอะไประมาณสองอาทิตย์ข่กดไข่แน่กะเศร้าพอล้งจากเศร้าน่ะพอดีเขามาไข่ต่อจนหอดวีปลายปีพอดี ผู้ดีเครึ่งเดือนนะฉันเศร้าอะไรตอนนี้ใค่นนเ, <Okay. S 1> เนี้่ะเศร้าแหละพอจิบโอ้ไข่มิตเตอร์เมย์วันนี้มิตเตอร์เมย์ทำงานอย่างเดียวอันนี้ซอ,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 องถิดมันซองถิดกระทำหยี่งรอกกับว่าเจ๊เจไม่นจะว่าห้ามหมูวันเดียวเขวามันกินยาก,กินวิตามิน ว่าไข่เนี่เสียดยามาตอนนั้นเนร์คอยก็ยังไข่หายไข่แห้งจนแบบกินยาอะไรกับว่เศร้ามันขืนซุ้มมันไข่ซุงมตลอด,ดไปสียดยากันยัง่งเศร้าเพราะว่าทางฟังไข่เดอเอางั้นเขาเจ้าทำโมนักอินี้เขาเจจิบแบบว่าเขา้าใจให้ให้กินยานะทำโมนักอินี้เขาเจจิบว่าสียแบบแบบแบบดยาแต่ว่าทางเล่าเขาคือแบบว่ากินยาหน่อยเพราะกินยาไปสู้สองสูด,สดแบบหายก็เป็นไปเสียดยาโดยมนบอกแต่ว่าทางไทยเขาบมคอยสิว่แบบา จะเสีดยาห้เขาจะเขาจะหายยาเมื่อกินยังประมาณนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดสียดยาแล้วมันแบบว่ามันสีแบบมันสิค่อยโตนะแบบจะเป็นเาหนามาสีนักมันสะกินยามันสิบูดงเขาจะสีดยานะจะได้ข่อยคิดว่าเนี่ยนั่นเนี่ยคนไทยส่วนใหนกะถามนักอีดี้เขาจะวอนนี่หรอกเขาจะวอนเนี่ยให้สีดยาหัวไข่หยังววานนี่เขาจะให้กินยากินจนสั่นเด็ะจนขนาดว่าแบบเขาเป็นนักแห่งจนเขาเอือยจนแบบว่าเขาอยากสีดนะ ก็ตอนนั right ้นก้อนไข่ก็จังไข่เป็นทรายอาทิตไข่ข้างคืนมากเป็นขิ้งขิงห่อนขึ้นก็เป็นมากก็เย็นข้คืนมากเป็นค้าวมานเป็นเดินหอกคอยยืนไปแบบไปหาหมอเองไปสียาอยู่ที่นี้ขนาดเพราะว่ามันกับว่ามันบางทีแบบไทยหมอทั้งคนไทยก็จะแบบหายาแก้ไข่ยาฝ้าลายยาลดไข่ยายังมากนี่แหละ ยาแก้อักเสบแก,ก,ก้เจ็บคออยังมาวลาเวลาเวลาเวลาใน,นทางนี้ะนะเวลาเป็นไข่บ่อยแต่เกิดว่าเป็นน้ำแห้งคอยเคยไปสีอยูซองเทอสองเข็มจะเสีสเศร้าหาว่าแค่นี้เรียวหัวมาไมมขา้ธรรมดาเนี่ยมันเดบ๋ไ่เคยเป็นเนลย,ไม,ย,นนยไม่เคยเป็นเลย ก็ไปใส่อีกเค้มหนึ่งไม่ต้องเนี่ยะมานน่ะเนี่ยเขยัะสร้างสองเค้อย่างเดียวอะพม่านั่นแหละอีพอไปใส่บ้าตอน่นี้ย sai đã, bây giờ xe sai đã. Tức đề này đúng không? Ừ. Đây là bao nhiêu tiền kinh mày? Hay mà là ได้อยู่บ่ให้มีลานได้เด้อคอยบอกไว้ก่อนนะเพื่อจักหน่อยเงินคอยเหมือนคอยเติมมาหลอยหนึ่งมันบอกอสิบอุ้ยโดนเติมได้สิบแปดนาทีะอะเนาะแล้แวแหยังสบายดีอยู่มันเป็นยังหรอกจิคิดน้ำได้ คิดเน <mid S 1> wrote, ี 1991, <plate> <oui> ically, ่ยต้องคิดนะจ๊ะม่เวงที่เขาว่เบ่งไดดีเบ่งตัวเองี่บอกพ่่ในซ่ซุกไอสีไปเด้อกินแล้วกินเยบอกอยาอมบอกบอกเศ้าจะได้ตีโดตีไฟมา แต่บอลนี่ก็ไม่อีกบอกสักยาเด้อบอกว่าสิกินยาแม่ว่ามอนห่างเขาเจอผีเขาเจอชั่นนั้นเขาเจอเสี่หายาน่ะถ้าบอลจะเป็นที่เขาเจอบุกไปเสียาเลยถ้าบอลนัดดีดนะจะได้ตามคีนี้ก็สิเออเห็นเด้อฟังเบิ้งมาเด้อเงียกับอยู่ปีใหม่มัาอีกสองเดือนเนี่ยมันสิยเงียกอยู่บ่ ก็วิจิกัน<า>นั่งดมาบาฮะเจ้าก็จะคิดนั่มได้เ<า>จะหน่อย<า>คิดทั<า>้งเป็นฮะเงินเบิด,ด์เด็กนาะพี่น้องกลุงกะเบาก็เบบมย์โดนเติมเนาะนี่ก็คืออุ้ยเกือบเศร้านาทีเนาะพี่น้อง ซึงมึงกี่นี่เนาะแบบแบบว่าเบียบอกว่านอกจากคืนน้ำแล้วตามผูเขาด้วยก็จะเบึงบึงข่าวกันอ่ะเนาะแบบว่าท่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ว่าโควิดแบบว่าเอ่อกำลังระบาดเนาะพี่น้องเพราะว่าเอ่อเพิ่นกะทางดามเพิ่นก็สามารถเบึงทรทัศาดด้วยทีวีคือประเทศไทยเลยเนาะนอกจากก็คือตามข่าวเนาะแม่กลุ่มกับบึงเนาะแล้วก็มาบึงนะเพิ่นกะ มาเหตุที่ว่าเบื้องหน้าก็มาคิดน้ามันสิน่ะกุ้งกับแบบเมื่อไรกลุ้งบริสบายยังกุ้งก็บบุคอยบอกเราเนาะยันยันแล้วคืนน้ามันสิน่ะแบบยิงสองโควิจารณ์สีก็คือแบบที่กุ้งว่ากุ้งไข่เนี่ยคือกุ้งกับโมเดลบอกมีเนาะว่าบ่กกุ้งไข่ยันมันคิดน้าขนาดที่นี่กะเราก็ได้ท้าวเราก็คิดน้าก็ได้กุ้งก็ได้ลอกท้าวว่าปีใหม่สิปีใหม่เนี่สิริกาบาทพี่บ๊อพี่น้องแบบจี่สีบนักก็คือคือพี่น้องนี้ยินเนาะแบบสิริกาบาทบอแบบ ก็อยากควบบิ๊กเดนซี่เนาะเพรก็ว่าเอ้ยกับัแล้วเนาะเขาก็ยิ่งกับอยากให้กับแววอ่ะกุ้งก็ได้ท้าว่าอ่าเป็นยางคิดหอดไวเสร็จแล้วก็เลยว่าคิดหอดกุ้งก็รู้สึกแบบทำตาอะไรเนาะพี่ดองเพราะว่าอันนี้คือแบบวันแสดงเนาะแบบกุ้งที่แบบว่าหูเนาะแบบกุ้งเป็นคนที่แบบว่าก็คือกุ้งเป็นคนที่แบบว่าบอหนังตาตื่นเนาะแบบว่าอีจังกอแบบบอกน้อยนึงแบบ แปบว่าเรื่องแบบสาวๆเนี่ยกุ้งแบบจะเป็นพญาญเรากุ้งน้ำตากุ้งมันสีไลออกมาแต่ที่นี่เมยก็ได้บอกว่าขี้ท่อเนาะอยากให้กระบางกุ้งก็ได้ซื้อแบบตาไลเนาะพี่ดอยอ่าโอเคเนาะพี่ดองในคลิปนี้ก็ซป่งแปลว่าในนอก็คือเป็นคลิปที่ว่ากุ้งกะบบอกกับเมย์เนาะบัวพี่น้องในยินบอกเนาะเพราะเสียงมันกิดบ่คอยในยินเนาะเพราเมย์กุ้งกับบอกคอยเนาะขนาดว่ากุ้งเปิดดับโพงเนาะมันก็ยังบ่คอยยินเนาะนี่ก็คือเป็นคลิปที่ว่า กกุ้งะเวลากุ้งบอกกับเมยเนาะแบบก็คือจังสีเดียวลาเวลากุ้งบอกก็คือแบบกุ้งกะชิ่มชิ้วันสีเนาะกุ้งก็คือเวลามูเมนว่าจับกล่องมากอะไรแบบอันนี้คือเวลากุ้งบอกกับเมยกุ้งก็สีบอกมากๆนี่ก็แบบสีบอกแบบเบอกแบบพยายามแบบพยายามแบบบอกว่าให้แม่แบบคิดหนำเบาให้แม่เคียนหนำบพรว่าเนาะแม่ของกุ้งเนาะแบบเป็นคนคิดร้ายจังหวัดแต่ว่าก็พอเนี่ยก็คือเราก็ไม่ค่อยคิดอะไรหรอกมั้ง ฟองก,กุ้งบื้องตีดอกกุ้งกับบุกหอยบอกกับปพอทั้งเองเนาะคลิปนี้ดอกกุ้งกับจิคอจบคลิปเพียงเท่าน,นี้แล้วพี่น้องทับไลฟ์มัลกินี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ว่ากดติดตาม้ะเผื่อเป็นกำลังใจให้จองกล้องสาวกุ้งปากเส้นในเรื่องน้องคลิปนี้กุ้งก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายสบายดี